สวัสดีครับคลิปนี้เป็นไฮไลท์ย้อนหลังศึกเตะก่อนเอเชียนคัพ2019 นะครับผม เป็นการเจอกันของทีมชาติไทยชุดของลายเยวัตครับ แล้วก็โค้ชต่อยนะครับ จะมาเจอกับทีมชาติโอมาน แล้วก็ถึงเวลาครับไม่ต้องรอแล้วครับ จัดดูกันเลยครับทีมชาติไทยบุกจากซ้ายไปขวาครับเหมือนเดิมตอนนี้บุกทางขวาครับที่ซองโดโอ้โหเรียกว่าจะโอ้โหจับบอลแล้วโดนแย่งไปครับ โอ้ยที่เอาฮันลี่ครับชิงกับเชยาดี้โอ้โหตอนนี้ส่งยาวมาที่เอาฮันลี่ครับเลี้ยงดีพันสามไม่เข้าในครับเลี้ยงบนมาก่อนคืนเอาเชยาดี้เปิดให้ยาวมายี่ครับโอ้โห บอลไม่ถึงครับเอาแล้วเตะสกัดก็ชนผู้เล่นโอมานแต่ก็เข้ามือศิวราครับทีมชาติไทยบุกกันต่อครับมาทางซ้าย โมบอลจี้ที่ ผู้เล่นโอมานจี้ที่ชนะทิพย์อย่างเดียวครับตอนนี้มาครับสุมัญญามาความที่โดโลกโลกครับตอนนี้โอ้โหเลิกเปิดโอ้ยเปิดเรียกกระสั้นครับเกือบถึง ทางอดิศักดิ์ไกรสอนครับแต่โดนเตะสกัดไปครับแต่เกือบเตะสกัดเข้าประตูตัวเองด้วยเรามาเตะมุมครับทีมชาติไทยเป็นธีราทรครับ เปิดมาให้สุมัญญาโอ้โหมงไม่ได้ครับโดนหมดสกัดออกมาที่เอาเชียร์ดีครับโอ้โหจะไปให้เพื่อนกันโดนผู้เล่นทีมชาติไทยแต่ก็ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับยาวไปเอาไปก็พาติดทีมชาติไทยเอาบอลทีมชาติไทยได้เยอะมาที่ชนะทิพย์ครับชนะทิพย์คืนเข้ากลางสีโรดมาสุมัญญาชิงกัน มากันต่อมิก้าครับตาที่ซองโดเปิดเข้าในไอ้สุมัญญายิงครับโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูของโอมานครับโอ้โห อันนี้ถึงลูกถึงคนถึงไหนถึงกันเลยครับวันนี้มิก้า ที่ซองโดอีกรอบนึงครับ มิก้าครับโอ้ชิงสวยครับมาให้ที่ซองโดอีกครั้งหนึ่งที่ซองโดโอ้แปะเข้าในโอ้โหไม่ถึงอดิศักดิ์ไกรสอนครับโดนเตะออกมาแต่ทีมชาติไทยจะตีต่อครับสุมัญญาชิงเร็วที่ซองโดตักส่วนมาหูสุมัญญาเข้าในเขตโทษครับแปรเรียกเข้าในโอ้โหบอลก็ไม่ถึงทีมชาติไทยครับเปิดเกมบ้างครับตอนนี้อึดอัดอยู่ช่วงกองกลางและกองหลัง อ้าวแล้วลูกนี้ยังไงครับ ผู้กระสินเป่าให้ฟาวเป็นโอมานได้ฟาวครับ ดูภาพช้ากันครับฟาวอะไร เป็นทางชนะทิพย์ไปบังบอลครับอ้าวโหชิงเร็วมากคาโนครับ เชียร์ดิโอ้ส่งมาเอาชันลี่โอ้โหไม่ถึงครับโดนเตะออกจากพรรษาทีมไทยยังเก็บบอลไม่ได้ครับโอมานมา ฮันลี่มาอิบราฮิมซาเลยิงโอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับตอนนี้โอมานยิงได้ เอาแล้วโอ้อิบราฮิมซาเลน่าเสียแล้วครับโอ้โหไล่แม่ยกธงครับเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับ จังหวะนี้โอ้โหหัวร้อนครับอิบราฮิมซาเลครับหัวร้อนหัวร้อน ไหลแมนไม่ให้ประตูครับลูกนี้ล้ำหน้าก้าวเดียวอย่างเด่นได้ชัดครับเห็นได้ชัดเลย ทีมชาติไทยเกือบโดนขึ้นนำครับนิดเดียวจริงๆออกกลางชาที่ก็โอ้โหแปรติดผู้เล่นโอมานและโอมานบุกกันต่อครับแต่เหลืออีก3ทีจะหมดเวลาแล้วตอนนี้มายาไมดีมาเอาฮันลี่ส่งต่อเชยาดีโอ้โหโดนเบียดจากคอนซาเอาแล้วยังไงโอ้โหมีกาเคียวมาได้ครับโอมานเกือบได้ประตูแต่ตอนนี้ทีมชาติไทยยังครองบอลได้อยู่ครับโอ้โหชิงเร็วมาก ชนะทิพย์ครับตอนนี้หมดเวลาไปแล้วทด0 นาทีหรือว่าไม่ทดเวลาครับมาโอ้โหชนะทิพย์อดิศักดิ์ครับก็โดนตัดไป บอลมาที่ด้านกลางครับ โอ้โห หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วครับทีมชาติไทยยังเสมอกับทีมชาติโอมานอยู่ 0-0 ครับเดี๋ยวมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ เริ่มเกมครึ่งหลังครับทางโอมานมีการเปลี่ยนตัวคนแรกถอด จามินอัลยามาดีพาครับและส่งกาซิมซาอิดจากโดฟาขับลงมาแทนครับ ชมกันต่อตอนนี้บอลอยู่ที่โอมานครับลาวาฮีเอาลาวาฮีเลี้ยงครับเอามิก้ากับรู้ตำแหน่งได้ส่งครับมาเชยาดีเลี้ยงโอ้โหโดนประกบซองครับโอ้โหสีโรดมาช่วยแล้วเตะที่ออกมาครับซีซองโดชิงกับมิก้าครับโอ้โหชิงยาวให้ซีซองโดครับเลี้ยงมาต่อแล้วเปิดมาส่งให้อดิศักดิ์ครับเจอโอ้โหเจอสองครับไปไม่ได้โอ้ยโอมาได้บอลมาตรงกลางครับฮาลีครับอิบราฮิมซาเลส่งต่อเอาฮาลีโอ้โหมาทางขวาครับโอ้โห ซาอิดเลี้ยงมาครับเลี้ยงมาเอ้าเราไม่มีใครเข้าบอลครับเลี้ยงมาแล้วแป๊บเอาโอ้ยเข้าประตูไปแล้วครับ กาซิมซาอิดครับเป็น super sub ของวันนี้ครับยิงครึ่งหลังของโอมาน 1-0 ขึ้นมาแล้วครับทีมชาติโอมานครับ โอ้โหแรงกำลังดีครับตอนครึ่งหลังนี้ ดูภาพช้าอีกทีนึงครับส่งมาสวยครับหลุดตำแหน่งครับพิรวัตรโตชัยยาครับวิ่งตามกาซิมซาอิดไม่ทันครับแล้วก็โดนทำโทษโดยเสียประตูไปครับ ถูกกันอีกรอบครับชิงกัน 1-2 ครับตอนนี้ไม่มีผู้เล่นครับ ตามประกบก็ เสียประตูอย่างเห็นได้ชัดเลยครับครับแล้วพี่ถ้าทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับถอดพิรวัตรโตชัยยาและศิโรจน์ทอมาครับ และส่งสัสลักไหประโคจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและธนบุญเกษารัตน์จาก BG ปทุม FC ลงมาแทนครับมิก้าเอาเปิดให้อดิศักดิ์ครับโอ้โหโดนโมสกาออกมาบอลยังอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ทีมชาติไทยกันต่อธนบุญ มาขวามิก้า สมัญญาชิงสั้นที่ซองโดเรียกมานี้โอ้โหลาวาฮีโอ้โหสไลด์ลูกนี้ฟาวที่ซองโดครับ ผู้ตัดสินจากเอเชียก็โอ้โห มาให้ใบเหลืองทางของ เบอร์3ครับโมฮัมเหม็ดอัลลาวาฮีครับ มาดูกันอีกทีครับเมื่อกี้เห็นได้ชัดอยู่ครับลูกนี้ชัดกว่าครับเกี่ยวขาไม่เล่นบอลเลยครับแม่ ครับทีมชาติไทยได้ลูกฟรีคิกครับจากธีราทร เปิดเข้าในครับฮิซิสโตบอกโอ้โหติดขาครับเอามาอีกทีธนบุตรยิงซ้ำโอ้โหติดผู้เล่นเอาแล้วยิงซ้ำอีกทีโอ้โหอดิศักดิ์ก็ยิงติดผู้เล่นโอมานครับโอ้โหเกือบได้ลูกตีเสมอครับทีมชาติไทยเอาดีงานเข้าแล้วเอาฮัลลี่ครับมาเดียวแม่สุพรรณยังไปบางทางได้ครับ โอ้โหเรียกว่าหลุดเดียวไปแล้วอะโอมานโอ้โหเปิดมาแต่ลูกนี้ก็ออกละข้างไปก่อนครับ ทางโอมานมีการเปลี่ยนตัวสองคนสุดท้ายครับถอดลาเอดอิบราฮิมซาเลและโมฮัมเหม็ดอัลลาวาฮีพักครับ และส่งอิด โมฮัมเหม็ดกับโมฮัมเหม็ดอัลชาบาลงมาครับส่วนทีมชาติไทย ถอดสุมัญญาบริสายพักครับและส่งสวัสดิ์เดบิตลงมาครับ ได้บอลมาชิงสั้นครับสัสลัก ตอกส้นชาทิพย์โอ้ชิงกับสัสลักครับสัสลักเปิดมาโอ้ติดฉลับแล้ว ซูฮายังดักบอลได้ครับโอมานมาซาอิดครับ แปมาแดนหน้าชิงกับอิดโมฮัมเหม็ดโอ้โหแปทะลุช่องครับให้เอาฮันเลียบเลี้ยงควบนี้สุพรรณทองส่งสุพรรณยังแย่งขึ้นมาได้เอาแปรเกือบพลาดเอาแล้วสไลด์แล้ว เสียบสารวัตรแล้วตรงนี้เอาโอมานได้บอลอยู่ครับเป็นเอาฮันเลียบ เอาฮัตลี่โดนเบียด2ครับโอ้ลูกนี้โอ้โหทีนี้ฟาวครับกรรมการเป่าช้าไปนิดนึงครับแหม อะไรนิดนิดหน่อยหน่อยเองเนี่ย ดูกันอีกรอบนะครับ คูเลโอมาเลี้ยงมาแล้วแย่ง2ครับตอนแรกไม่ฟาวมาฟาวลูกหลังครับแหมแต่ฟรีคิกเป็นโอมาครับเอาใครดีเปิดมาโอ้โหโดนเตะสกัดออกมาจากพรรษาครับ ออกมาซูฮาจับบอลได้โดนเบียร์จากอดิศักดิ์ครับอดิศักดิ์ได้บอลเอาควบไปเองครับเอาตอนนี้โล่งไปแล้วเอาไม่มีใครเข้าบอลครับควบไปเองมีสารวัตรมาช่วยบอลแล้วตอนนี้มายิงเองครับเอา เข้าประตูไปแล้วครับ โอ้โห 1-1ครับผู้ทีมชาติไทยเอาจนได้ครับ จากการยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนครับนาทีที่เท่าไหร่ดูกันอีกรอบนึงครับตอนนี้แต่ดีใจก่อน โอ้โหว่าจะยิงได้ครับลูกนี้โอ้โหสุดยอด ลากตั้งแต่ครึ่งสนามไปเองเลยครับ ดูบอลใช้รอบนึงครับ แย่งบอลจากน่าจะเป็นซูฮาครับเมื่อสักครู่นี้และลัวควบไปเองครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับมีสรวัตรมาเบี่ยงเบนความสนใจครับแต่ก็ไม่ส่งให้สรวัตรครับตัวเองเลี้ยงเองแล้วก็ยิงเองครับ ออกแนวชงเองเก็บเองดูกันอีกรอบครับ ควบไปเองครับอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วไม่มีผู้เล่นของโอมานเข้าบอลครับถึงจะเข้าบอลแต่ก็สายไปแล้วครับโดนซัดสายแล้วก็เข้าเสาไก่ครับ เอาตอนนี้ทดเวลาหมดเวลา90นาทีแล้วทด1นาทีครับบอลยังอยู่ที่โอมานเปิดเกมมาให้อิดโมฮัมเหม็ดครับแต่ก็โดนมาจากพรรษาส่งคือศิวรักษ์ครับแล้วศิวรักษ์เปิดเกมมาตรงกลาง โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งหลังแล้วครับ ทีมชาติไทยยังเสมอกับทีมชาติโอมานได้สำเร็จครับ1-1จากการยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ